สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ถ้าพูดถึงการทำการเกษตรในยุคปัจจุบันแบบนี้นะคะ จะทำอย่างไรให้มั่นคงให้ยั่งยืน สิ่งสำคัญค่ะ คือการบริหารจัดการการวางแผนการผลิตที่เหมาะสม ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่นะคะ ในการลดต้นทุนแล้วก็ที่สำคัญเป็นการเพิ่มผลผลิตคุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุด วันนี้ก็เลยมีแนวทางค่ะในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จมาฝากคุณผู้ชมกันติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ การผลิตและรับรองผลิตภัณฑ์สินค้าข้าวคิว หลักการผลิตข้าวสารคิว ข้าวเปลือก GAP ได้การรับรองหรือผ่านประเมินแปลงตามมาตรฐาน มกส 4400 การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าวหอมมะลิไทย หรือมกส 4401 การปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าว หรือมกส 9900 เล่ม 1 เกษตรอินทรีย์ และเล่ม 4 ข้าวอินทรีย์ ตั้งแต่ระยะปรับเปลี่ยนเป็นต้นไป โรงสีข้าว โรงปรับปรุงคุณภาพ โรงบรรจุ GMP ได้รับการรับรองตามมาตรฐาน มกส 4003 GMP โรงสีข้าว หรือมกส 4404 GMP ข้าวกล้องงอก หรือ GMP Codex เทียบเท่ามกส 9023 หรือ HACCP Codex เทียบเท่ามกส 9024 หรือมาตรฐานอื่นที่เทียบเท่า ข้าวสารคิว ผ่านการตรวจสอบคุณภาพ และได้รับการรับรองมาตรฐาน มกส 4000 ข้าวหอมมะลิไทย หรือมกส 4001 ข้าวหอมไทย หรือมกส 4003 ข้าวกล้องงอก หรือมกส 4004 ข้าวไทย มกส 4006 ข้าวสีไทย แสดงเครื่องหมายคิวบนบรรจุภัณฑ์ผ่านเงื่อนไขดังข้างต้น สามารถแสดงเครื่องหมายรับรอง โดยต้องแสดงรหัสกำกับเครื่องหมายรับรองให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ขั้นตอนการขอรับรองผลิตภัณฑ์สินค้าข้าวคิว 1. ผู้ประกอบการโรงสี โรงปรับปรุงคุณภาพ หรือโรงบรรจุ จัดเตรียมเอกสารสำหรับการสมัครดังนี้ ใบสมัครตามแบบฟอร์มคำขอรับการรับรองผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าข้าว สำเนาใบรับรอง GMP HACCP ที่ยังไม่หมดอายุ สำเนาหนังสือการจดทะเบียนนิติบุคคล สำเนาคู่มือระบบควบคุมคุณภาพ สำเนาคู่มือขั้นตอนการดำเนินงาน และผังกระบวนการผลิต แผนที่เดินทางไปยังสถานประกอบการ 2. ยื่นใบสมัคร กองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ กรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว สถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ หรือหน่วยรับรองเอกชนที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช. 3. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของเอกสาร 4. เจ้าหน้าที่เข้าตรวจประเมินสถานประกอบการ และสุ่มตัวอย่างข้าวตรวจสอบคุณภาพ 5. คณะทบทวนพิจารณาให้การรับรอง 6. ออกใบรับรอง พร้อมรหัสเครื่องหมายคิว ขั้นตอนการขออนุญาตใช้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้ 1. ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานดังนี้ 1.1 มาตรฐานสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ข้าวคิว มกส 4000 ข้าวหอมมะลิไทย มกส 4001 ข้าวหอมไทย มกส 4003 ข้าวกล้องงอก มกส 4004 ข้าวไทย มกส 4006 ข้าวสีไทย 1.2 มาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ มกส 9000 เล่ม 1 และเล่ม 4 ขอบข่ายการแปรรูปและคัดบรรจุ ขอบข่ายการคัดบรรจุ 2. เอกสารหลักฐานประกอบการสมัคร ใบสมัครแบบตร.1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของ สำเนาหนังสือรับรองนิติบุคคลที่ออกให้ไม่เกิน 6 เดือน กรณีเป็นนิติบุคคล สำเนาหนังสือมอบอำนาจตร.2 และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ กรณีมอบอำนาจ สำเนาใบรับรองมาตรฐานสินค้าคิว หรือมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์ ในขอบข่ายการแปรรูป หรือการคัดบรรจุที่ได้รับรองจากกรมการข้าว 3. ยื่นใบสมัครกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ กรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าว ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ กรมการข้าว ที่ตั้ง 50 ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 หรือโทร 0 2561 2174 ส่วนในช่วงหน้าเป็นอีกช่วงที่ห้ามพลาดค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมการรวมกลุ่มแบบเกษตรที่เป็นแปลงใหญ่นะคะ แน่นอนนำมาซึ่งความเข้มแข็งของพี่น้องเกษตรกร แล้วก็มีผลผลิตที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคด้วย ช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ